สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel อีกเช่นเคยนะครับผมมา วันนี้เรามาขออยู่กับน้องหมวยสักหน่อยครับผมมามาอยู่กับยูฟ่า พี จี แปดแปดครับผมมา วันนี้ขอลองของอีกสักหน่อยเนาะมา พกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอครับผมมา ระดับ โปรมือโปรแล้วครับผมโปรอะไรไม่รู้ครับผม โปรแฟบหรือเปล่าครับผม มา แฟบซักผ้าครับผม มา รอบแรกจัดอะไรดีมาต่ำแน่นอนผมว่ามา ถ้าไม่ออกก็ เกือบจะหมดครับผมเพราะก็รู้อยู่เนาะสไตล์ผมแทงมา ก็ไม่หมดก็เหลือน้อยมาเออเป็นไงครับผมหมดไปแล้วครับผม มา ออกไม่ออกสองมาแล้วยังไงเอี่ยวสองหกครับผมโอ้โห
หนึ่ง สอง หก
มา ต้องบวกครับผมจังหวะนี้ต้องบวกแล้วอ้าว ได้ไปแล้วครับผมร้อยสามสิบก็เป็นสามร้อยเนาะพอได้ต่อทุนต่อไป มา น้องหมวยมหากาฬครับผมต้องเจอผมครับผม ต้องเจอPALMChannel ครับผมหมวยมหากาฬมาจัดต่ำไปเลยแล้วกันครับผมตานี้มาหมวยมหากาฬครับผม มา ก็จะแทงประมาณนี้ครับผมเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือได้บ้างเสียบ้างครับผม <laughs> มา ก็ไม่ค่อยสบายครับผม มา หกมาเอา
สอง สามหก
สิบเอ็ดให้รู้เฉยครับผม โอ้โหแต่ก็บวกอยู่นะก็บวกอยู่นะโอ้โหบวกไปสามร้อยสี่สิบบาทครับผมโอ้โห ไม่เกลืออย่างที่คิดครับผมโอ้โห โอ้โหพอได้ตังค่ายาเนาะไปรักษาตัวสักหน่อยครับผมเสียงก็จะแปลกๆไปสักนิด เนื่องจากว่าไม่สำบายครับผมบ่สำบายบ่สำบายครับผมจัดต่ำไปอีกหนึ่งทีครับผมตานี้มา จะมาไหม มา มาไม่มาเดี๋ยวก็รู้ครับผมเมื่อน้องหมวยมหากาฬเปิดมา มา เอาเถอะครับ ผมแล้วครับผมเปิดมาครับผมดอกนี้ไม่ออกสูงนะสามห้าเอาเฮ้ย
สาม
ออกสูงเฉยเลย
สี่ ห้า
อะไรครับเนี่ยโอ้โหหมดกันครับผม ลบไปสองร้อยโอ้โห ทุนหายกำไรหดครับผม เอ๊ะกำไรยังอยู่ครับผมยังไม่หดยังไม่หด มา แก้มือนะครับขอแก้มือหน่อยแล้วกัน มา รอบนี้ตัดไปที่สูงเลยครับผมมา มาไม่มาเดี๋ยวก็รู้ครับผม แต่ที่รู้ๆผมไม่หมดครับผมถ้าหมดก็หมดครับผม <laughs> พูดทำไมครับเนี่ย มา เปิดมา น้องหมวยมหากาฬ เหลี่ยมนักหน้าเราเนี่ย มาจัดมา เออเฮ้อ
หนึ่ง
ดูสิครับ
สาม
ดูมันทำสิครับดูน้องหมวยมันทำสิครับโอ้โห
หก
ลบไปอีกแปดสิบโอ้โห อะไรจะปานนั้น หลายกาดกวดที่คิดครับผมโอ้โห น้องหมวยมหากาฬ มา รอบนี้ขอเอาคืนแบบ จริงๆครับผมมาจัดต่ำไปครับ โมโหแล้วครับ มา ไม่โดนก็หมดปูดครับผมเอาแค่นี้แหละมา โอ้โหจะแทงสิบเอ็ดไฮโลถ้าสิบเอ็ดไฮโลมานี่ เรียบร้อยเลยนะครับผมมา สิบเอ็ดไฮโลมาหมดตูดเลย มาวัดดวงวัดใจกันไปเลยครับผม เอาเอี่ยวสองเอาเรียบร้อยครับผม
หนึ่ง
ได้ครับผม
สอง
อือเฮ้อ มา เอาตังผมมาคืนมา ก็บวกไปสองร้อยกว่าบาทครับผมงั้นก็เอาแค่นี้ก็พอเนาะเออ เอาแค่นี้ก็พอครับผมได้ทุนคืนแล้วก็พอได้กำไรอยู่งั้นก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม